นับหนึ่งนะครับพี่น้องนับสองนับสาม ไปแล้วครับผมมหกรรมลงจับปลาครับพี่น้องนะครับบ้านท่าหินครับพี่น้องครับผมนี่นะครับ อำเภอบึงเนียมตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับ ครับพี่น้องมหกรรมครับลงป่าครับพี่น้อง มาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อไปสิมันนะครับผม โอ้ยเป็นไงครับปะเนี่ยโอ้ยขึ้นมาแล้วเฮียแรกปลาขาวจะได้มาพ่อแต่ป้า โถหน้าปากท่อพี่น้องโอ้ยสุดสุดพี่น้องสุดสุด โอ้มีตั้งแต่เพี้ยนเนาะ อ้าวตัวเฮียแรกแข่งมันเอ้า เซียนเขาเอิ้นตัวเซียนหยังตัวซื้อเซียนหยังก่อนนี่ เซียนต่อ โอ้มันเลยครับเฮียแรกเอ้า อุ้ยบังปลาขาวกุ้มพุ่นน่ะโอ้ยเฮียนี่ไหมครับ เอา อะเงี้ยอะเงี้ยพี่น้องเอ้ย อืดเป็นปลาขาววะ ปลาตัวปลาขาวไหมพี่น้องครับเฮียหาเส้นกระยูไหมครับพี่น้องคิดเบิ้ง ปลา ตัวพี่น้องเบิ้งครับเบิ้งเฮียนี่พี่น้องเบิ้งเฮียนี่โอ้โห โพดแท้ เฮียฟ้าไปก็คือกันไอ้เงี้ยพี่น้องขาวอักลากพี่น้องปลา โถ มาใส่เส้นต่อเขาวะ โอ้ยบางในป่าตรงงามพี่น้องมึงนะ แต่สิกระถือก็สิกระชูบาทกับใครเลยเนาะ มึงดูพี่น้องนะ ตอนซ้อนครับโอ้โหเบิ่งแหนี่พี่น้องเบิ่งแหนี่ เอาอยู่กับพี่น้องมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งอันนี้พี่น้องอุ้ยไปงี้ก็มี เอาเบิ่งยกพี่น้องเบิ่งยกพี่น้องมาเนี่ยเออโธ่ไอ้เงี้ยเลยพี่น้องแหนี่ คักอีหลีครับผม มาขึ้นเบิ่งครับแหนี่พี่น้องนะครับผม อู้ยเด็กขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้มันขาเหอะเนาะเบิ่งดูครับพี่น้อง ขนาดติดเถอะพี่น้องนะครับผมโอ้โหเบิ่งครับผมไอ้เงี้ยเลยพี่น้อง โธ่ ขนาดติดเถอะขนาดติดเถอะ ป้าดพี่น้อง นี่ครับบัตรสองร้อยบาทครับพี่น้องครับกาคุ้มพี่น้องว่าจะได้มีปลาแบบนี้ให้จะปลด ปลาไส้ปลากระงามอยู่ครับผมมานะครับใส่บ้านปลาเหียหาเส้นกระยูครับพี่น้องนะครับปลาขาวนี่ นี่คือนักล่านะครับอีกคนไปแล้วครับแถวร้อยเอ็ดครับผมสารคามนะครับ นี่เลยครับเขาคนนี้เลยครับพี่น้อง เป็นยังไงพี่น้อง ทรง ทรงตะคืออยู่ป่ะ ฮะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งครับไอ้นี่ไอ้เงี้ยอะไรพี่น้องโอ้โห แห่เดียวแห่เดียวพี่น้องแห่เดียวโอ้ยประทับใจพี่น้องป้า ดโธ่ นี่ครับผมทีมงานความหวังของเราพี่น้องไปแล้วครับผมครูกุ้งครับ เฮียเดียวครับเฮียนี่ ไม่เห็นโหดครับแท้ เมียนเมียนเมียนเปลี่ยนมานี่แล้วครับ อุ้ยพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดูครับพี่น้อง ปื๊ดพี่น้อง โอ้เฮียนี่เป็นรอยพี่น้องเฮียนี่โอ้ย โอ้ยเฮียนี่แห้งจังพี่น้องเมื่อครับ ปลาตัวปลาขาวไหมปลาจักเส้นครับนี่ หกเส้น นึกว่าไม่ไม่ อุ้ยครับเอาขนาดไม่เดี๋ยวดิพี่น้องเบิ้งดูครับเบิ้งเฮียนี่พี่น้อง นี่ ขนาดไม่ขนาดไม่เบิ้งครับขนาดไม่เดี๋ยวนี่ ปลาตัวปลาครับตัวปลาขาวไหม
ปลากุ้มปลากุ้ม
ปลาขาวกุ้มกับปลาขาวไอ้อีแปง สุดยอดครับพี่น้อง อ้าวสุดยอดครับผมเบิ้งชิ้นหาพี่น้อง สังเกตได้อุ้ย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 จะรอขาดวะ
ดูจะดู ว่าขาดว่าขาด
อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ
ว่าขาด
อย่าขาดเด้อขึ้น
อีอีอีว่าขาดหรอก
ข้างพี่ข้างพี่ออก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 ข้างพี่อุ้ยมีหาโลครับมีหาโลตัวนี้อุ้ยจะโดมีหาโล
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่ทางไหน
โอ้ยตรงนี้ สองตัวป่ะ สองตัว
ปลายัง
ตัวใหญ่พี่น้องตัวใหญ่
เออ
เออเอาพี่น้อง
ไม่ไม่
ปลาเออโอ้ยพ่อแม่น เบิ้งครับพี่น้องออกขึ้นทางฝั่งอยู่เลยออกขวามือเลยครับขวามือเลยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปคุกกุ้งโอ้ยมีสองมีสามโอ้ครับลูกครับหางเครื่อง นี่ครับพี่น้องไปแล้ว โอ้ทีมงาน Thai Esan ส่งเข้าประกวดครับพี่น้อง ไป
เอาใจเฮาทางเรื่องบ่
เอาขึ้นทั้งนะครับขึ้นทั้งเลย ตัวปลาขาวพี่น้อง เรียบร้อยตัวนี้มีเกือบเกือบหาโลครับปลาจะโดดตัวนี้
เดี๋ยวสิ่งนี้ออกตัวหนึ่งออกจำอยู่
ปื๊ดทั่ว
หาออก
พี่น้องครับผม สุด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  <laughs> พี่น้องทีมงานทีมงาน Thai Esan พี่น้อง ผมบอกบอกแล้วความหวังของ Thai Esan <laughs> โอ้ยเพื่อนครับเอาอยู่ครับเอาอยู่วันนี้ครับพอดีเจอ พี อี ก็เลยอยู่ไงครับตัวนี้นะครับไม่งั้นนี่โอ้โห สุดๆครับจะดู
ประมาณ
เกือบห้า
สี่โลสาม
สามโลเนาะ
สี่โล
สามกิโลเนาะ นะครับอ่ะ แหฟังนี่ครับว่ามั่นกัน สนั่นปันพื้นเลยนะครับผมวันนี้นะครับผม
ดูนะ
อ่ะ สุดๆครับสุดๆไปต่อครับพี่น้องไปต่อเอ้าขอบคุณนะครับผม